สวัสดีครับ มาพ้อกับผมคือเก่านะครับ เซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมอ่าสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกับรถรุ่น L สี่สิบ นะครับ มีแต่คันสวยๆงามๆเข้ามาหลายครับพี่น้องอ่านะครับดาวน์เริ่มต้นอยู่ สองหมื่น สามหมื่น บาทนะครับ สอบถามเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับบ่ว่าจะเป็นค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะอ่าสอบถามเข้ามาได้ผ่อนสูงสุด หก ปีนะครับผ่อน หก ปี งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่ก็เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับผม เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น แปดหมื่นเอ็ด แปดหมื่นสี่พัน นะครับ มีแต่คันสวยๆงามๆนะครับผมอ่าราคากับเงินดาวน์นะครับกับค่างวดก็สิขึ้นอยู่กับสภาพรถแล้วก็ปีรถชั่วโมงรถนะครับผมอ่ารวมไปถึงรุ่นรถนะครับเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแต่คันสวยๆงามๆนะครับพี่น้องฝากเขามาเลือกเขามาจับมาจองนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดแบบบ่มีเงินดาวน์นะครับผมอยากให้เซลล์รักจัดให้แบบฟรีดาวน์ได้บ่นะครับก็โทรเข้ามาหาได้นะครับอ่าโทรเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับ เขามาเลือกมาชมเขามาจับมาจองนะครับ หรือว่าอยากได้เป็นเงินสด ราคาเบาๆสามแสนกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ L สามสิบสอง นะครับผมสามแสนกว่าบาทก็ได้คือกันนะครับอ่ามีให้เลือกให้จับให้จองหลายคันนะครับเนาะมีเงินสามแสนห้า สามแสนหกนี่ ได้บ่เซลล์รักได้คือกันนะครับผมอ่าจัดเข้าไปเลยนะครับ L สามสิบสอง นะครับผมอยู่หม่องนี้เลยคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ